ว้าว โอ้โห น้องได้อะไรมั่งคะ ไหน น้องได้ของเล่นด้วย ใช่ไหมใช่ไหม ลงทะเบียนแล้วน้องก็ได้ของเล่นเลยใช่ไหมคะ ไหนได้อะไรน่ะ ไหนเอานั้นมาให้แม่ดูหน่อย ดูนะ ได้อะไรอีก โอ้โห ได้กระเป๋า แล้วก็บัตรจับฉลาก ว้าว เอาไปเล่นต่อแล้ว สะบัดสะบัดสะบัด อุ้ย เป่าได้ด้วยอ่ะ
นี้เราจะมาเป่าฟองค่ะ
แม่มันกินอยู่แต่ลูกมันบ่กินข้าวดำ
จะเป่า จะเป่าฟอง
กินอยู่กับข้าว
อืม ว้าว ดูซิไหนดูซิหนูได้ขนมอะไรมาเยอะแยะเลย โอ้โห
อุ้ยนี่ที่ยังเล็กเลย
อะยางลบด้วย ไหนอีก มีดินสอด้วย โอ้โห โอ้ อันนี้เดี๋ยวหาย เดี๋ยวไว้จับฉลาก นี่ได้เบอร์สอง มีตังค์ได้เบอร์สองใช่ไหม เอาเก็บไว้ เอาเก็บใส่กระเป๋าไว้ลูก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เพื่อนมาแล้ว ใครมา ใครมา
โลโล่
ลาโล่ นี่ใครข้างหลังใครมาอีก พี่อะไร
แม่มีเพื่อนมาเยอะเลยอ่ะ
เออ
นะคะ ภาพกิจกรรมของน้องมีตัง น้องมีตังจับฉลากได้ ตุ๊กตาเบบี น่ารักใช่ไหม